เข้าห้องน้ำก็ได้
รองเท้า โอ้เย็นจับเลย
เออเย็นเลยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว งานแหลมยวน นั่นทองเหรอ
อ้าวให้ได้พระทอง
กระทอง เออเอานี่คลีอะไรมั้งก็เขียนยันไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวคอยท้ายที่ดูแล้ว ยันลบก็ลงว่าทำไปเลยยันเลย
เฮ้ยปแกงวนทำไม
เขาเขียนพระกี่องค์นี่กี่องค์นะ
อ๋อ นี่วัดแหลมยวนนะ
ฉันมาแต่ให้แดงมาเดียว ไว้โอ้อย่างสดบ้าโบของไต
<laughs> อย่างสวดอยู่อ่ะลิงแดงนะ
ไม่บวชงอยแล้วก็กูตายแล้วกูไม่หันมาคนเดียวต้องมาลงที่นี่แล้วก็ คืนนี้เลย
ไหนลองคลีดูดิเขามาแกล้งง่วนนะ
เนี่ยไม่ครับ
เออคลีได้อ่ะ
คลีไล่แล้วว่าจะไปให้
ลองดูว่าพอแกล้งง่วนเขียนยันอะไรแบบมั้ง
เฮ้ย
เอ๊เดี๋ยวเบิร์ดดับวงเลยว่ามั้ง <laughs> เออล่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 อ
ต้องทำแต่ลกก็
<laughs> เออใช่ใช่
วันนี้รำไปทางวันไปลิงแดงให้นะ
เออ
ต้องคลีเรื่อยๆเข้าพันมันแล้วก็
เดี๋ยวคลียัง คุยลองคลีดิคุย
คลีนี่ปลัด
ครับนี่ยันบอกแกง่วนยันบอกแกง่วน
กี่องค์กี่องค์ก็เขียนใส่นี่ปืนเลย
เฮ้อ
พระเราด้วยและพระจับด้วยแล้วก็
โอ้ในลองอ่านลองดู
ซ้ำใบเยอะ
นี่คือเวลาฉลองพระนะครับ เวลาฉลองพระแล้วก็เขา
หมดเดียวมาแต่ลิงแดงนอนก็ยับหน่อย
จะต้องเขียน ลองเพิ่งดูนะ
พระนายโอ้ก็นี่เล่
เดี๋ยวอ่านทีละนั้นณวันที่ 4 พฤศจิกายนคืน12 ค่ำ
พระทองแล้ว ไม่รู้จักก็พระทองอ่ะ
ปีข้าน2565นะ ได้ทำการฉลองกฐิน พร้อมกับภิกษุสามเณร
นี่ปูเขาเขียนมาเองเพื่อนเลยปูเงิน
ณวัดแหลมยวนจัดโดยเจ้าภาพ
อันนั้นมาไวๆเลย
คือบิดามารดาและปู่ย่าตายายและญาติทั้งหลาย ได้มารวมทำการฉลองณ
โอ้ มาวิ่งไอ้ผูกนู้นลงมาด้วยมานั้นวิ่งช่องไอ้
โม
ไปบดไอ้ต้อยที่นู้นเลยบดเล็กแดงนู้น
อันนี้คำ โอเคนะ นี่เนี่ย
ต้อยไปบดเล็กแดงแล้ว
พอคำพระ
เวรกรรมมั้ง
ภิกษุพุทธรูป
นั่นพระนะ
ใบนี้ฉลองโดย สามเณร10 องค์เป็นที่บริสุทธิ์
นี่ติดกันรึงรังหมดเลยเจ้าคุยติดตรงน้อยตรงน้อยอยู่นี่
โอ้นี่ ครับครับครับนี่จากกระทงเล่มยนต์นี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
นี่ก็เหมือนกันมีจระเข้มีอะไรพร้อมเลย
ใบเดียวกัน นี่พระเขาให้ผมเขาลงผมมา เดี๋ยวผมต้องผูกเองอะ
เออ
เพราะว่าล่องลูกเองเลยก็
<laughs> นี่จะไปไหนล่ะ นี่ท้ายนี้แล้วท้ายทอง
สารวันคอเอียงนะท่านนี้
ครับเดี๋ยวจะล่องพระเดี๋ยวจะล่องพระนะครับ
ล่องลูกบ้าด้วยแล้วก็นี่เนี่ย
อ๋อลองทีนี้
ที่นู้นก็บวชอยู่องไอ้
อันเปรียบเสมือนน้ำธรรมชาติที่ได้รับกลั่นกรองมาดีแล้ว จากเครื่องกลั่นอันบริสุทธิ์คือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าซึ่งจะทำให้ผู้นั้น กลายมาเป็นมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ ยิ่งขึ้น มีจิตใจที่ สงบมากขึ้นรู้จักของจิตใจตัวเอง รู้จักใช้ปัญญาในการ ดำเนินชีวิตไม่วู่วามไม่ใช้อารมณ์ตามใจชอบ ทำให้เหมาะที่จะอยู่ร่วมกันกับภรรยาและบุตร ได้อย่างเป็นสุข ไม่ก่อปัญหาให้เกิดในชีวิตต่อไปในภายหลัง พระพุทธเจ้าทรงเรียกบุคคลผู้ที่ได้รับ การฝึกจิตมาเช่นนี้ว่า ผู้ประเสริฐเพราะมีปัญญาและความประพฤติดี และเป็นมนุษย์ที่เปรียบเสมือน ทองคำบริสุทธิ์ ที่ได้รับ
ดูเลยไม่ขึ้นเลยลงไปได้ที่ป้าไม้มันเนี่ยตรงนี้
ไม่มีแล้ว
หมดละ
ยกธงครับ
ว่าดังไรเราไปที่ พระไม่ต้องมายุ่งไม่ใช่ไม่ขึ้นไม่ใช่ ไม่เยอะ ไม่เยอะเขา อย่าก็ได้เลยนะหักตาหักเชื่อถือนะ ว่าอย่าก็ได้เลย
เอาเต็มที่เอาเต็มที่ ถ้าทองนั้นขึ้นไม่ได้ก็เอาแล้วรอไว้ก่อนเอาเต็มที่เอาเต็มที่ เอาใจช่วยเอาใจช่วย ให้เวลา30 นาที ถ้า ไม่ได้ก็สอบแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็สอบขึ้นไม่ได้
ครับนี่ถ้าได้เบียร์ก็ เมื่อก็ว่าไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ไม่ได้เบียร์เนี่ย
ครับไม่ขึ้นครับ
ปีละ ครับถ้าไม่ได้เบียร์ก็จะไม่ขึ้นกับเวลายกธงเป็นแบบนี้ก็โอเค
ก็พาเป็นเพียง เจ้าของงานเป็นเพียงมาพาน้อง มาบอก เพียงเต้าเพียงเต้าแล้วก็พาเป็นเพียงเลย
ขึ้นแล้วครับ
bây giờ đã lâu em xui nó
ทัน
ได้
ขึ้นแล้วครับ
ได้เพียงแหละขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ลูกเดียวแล้วลูกเดียวแล้ว นี่เบียร์เดี๋ยว
คนละป้องคนละป้อง
เดี๋ยวของเขาไม่ได้ อย่าพอเลยอย่าทำคนเดียวไม่ได้อย่าดึงเลย